หนึ่งถึงสามจะรู้ผลไหน หนึ่งหนึ่ง สอง สอง ยิงเลยครับ เหยียดแม่มเลว หันวอนอนุ่นกู เออ แล้วล่วงยิงเฉยล่วงผมมีแต่ล่วงแต่ยิงให้รวยไรปั้นปลื้มลืนตาคนได้ปรีด เหตุแม่มกลัวไม่อันลืนตาล่วงก็ดูพระดู คุณประวิตรทำไมจะเป็นหัวหน้าพรรคเหรอไอ้ไร เอ้าคุณทำไมเราชวนประธานสภาโอ้ท่านชวน สุดยอดเลยท่านชวนนำบินเสร็จตอนไหนที่สั่ง เฮ้ย ว้าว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  เฮ้ยสำซีส่งผมไว้ทำมิวเลยเว้ย ร้อยเรื่องเราปีนี้อยู่ร้อย เฮ้ยคนคนหลักเลยเลยเว้ย อันซุย ว้าวโอ้ยยำสีชมพู อัดเบลสูงเบย เฮ้ยยิ้มมังร่างยิ้มดิร่างยิ้มดิร่างยิ้ม ยิ้มยี่แมงไงต้องเฮ้ยไร แม่งปวดล่วงตีกูยิ้มกูยิ้มมาได้กูเกลียวตอม กูเที่ยงตายเอ้ยแก้วนางนู้นที่กวนตายโอ้ แม่งกูเกลียวตอมมากกว่ากูยิ้มไม่ได้ อะไรแกกูตอบมันนางไปแต่ แม่บอกใครใครไม่ใช่อันบอกกับกูประมีกู ตายแล้วเราเด็กตำรวจกูตายอง แม่ยกอีตายอยู่กันลำโพงอย่างแม่ลัดบงลัดดวงโลแล้วกู ไอ้ด้วย อย่างละบ้า หลังมีไง หลังคอ พอเป็นไหนจริงนี่แหละใจแต่เพื่อน นายอันนะ ลูกเศร้าเต็มเศร้าจะยึดเลยปีนี้ ว่าตามนะนายอาจารย์ให้ตู้จงลูกให้ดีน้องเออ กูกฎหมายความรู้นี่กูกว้างเพลนะเพียมึงว่าพลื้นนายตู้นะกูส่งลูกดีอยู่แล้วแต่พอกูส่งลูกแล้วมึงอย่าแต่เลี้ยงเรายิงเข้าตู้เฮ้ย หอกนอกเส้นเสียเวลาจะโยนอยู่แล้วรู้ยัดแม่ได้แล้วเลย นี่ไม่ความว่าพอล่วงว่าไรโบเราว่าตามอาจารย์ว่าไรโบตื้อว่าตามนะครับ มันตึนว่าไรเราว่าตามหมดว่าตามหมดจงลูกให้ดีตัว <coughs> มันเลยแกไอ้ตู้ส่งแล้ว เดี๋ยวตะลุกพอไม่เอาที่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 นั่นปันพลือขึ้นแล้ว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  มันเลยแกไอ้ตู้ส่งมาแล้ว เดี๋ยวตาจันไม่ได้เริ่มที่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 ฮ่อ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  โอ้มันบ้ากันหมดตั้งรัฐเดียวจ้าจันเลยโอ้มันบ้ากันหมดตั้งวัดแล้วจ้าจันเลยโอ้มันบ้ากันหมดตั้งวัดแล้วจ้าจันเลยโอ้มันบ้ากันหมดตั้งวัดแล้วนี่จันแนว ไอ้เกมมึงอย่าเร็วเรียกที่กูไม่ทันนี่ กูบังเบี้ยวก็จะนี่เร็วเรียกที่ มันนี่โตกันมั่งแล้วแล้วนั่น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 มากันหมดตั้งวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันเลยมากันหมดตั้งวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันเลยมันมากันหมดตั้งวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันเลยอ๋อเดี๋ยวจะแนว ไอ้เกมจะเร็วเรียกที่ กูบังเบลนี่เบื่อกันได้มัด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  แม่งแบบนี้เคยเร่งได้เร่งเอากันเลย เออ แม่งกูก็แม่ลบเลยอู้บังเบลกูโชกอู้ปานนี้วันหน้าอยู่ตานี้แหละ กูโชกอู้ปานนั้นแล้วมันเจ็บดีนี่ เนี่ยเลยพี่น้อง ศาสนาพุทธเราที่คนไม่กล้าวัดเพราะไอ้คนปันนี้แต่มาโย มาเด้อกันมัด ยิ้มยี่แม่ม ยิ้มเจียงโป้งหมด อืม เฮ้เฮ้เอาจริงแล้วตอนนั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาจริงแล้วตอนนั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาจริงแล้วนั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาจริงร้อนชัดเฮ้ยชัดเฮ้ย ชัดชัดเฮ้ยตายโหงกันแล้ว เบื่อกันหมดแหละเบื่อกันหมดแหละเบื่อกันหมดแหละเบื่อกันหมดเลยมันนี่โตกันแล้ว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  ไอ้ ฮือ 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 ไปกู ไอ้กระเจี๊ยบปลิจะไปกูไปกู โอ้ โอ้ อย่างตัวหนึ่งเลยนะอย่างตัวหนึ่งเลยนะ ไม่ไปก่อนนะไม่ไปก่อนนะ จัดจัดปลิไปกูไปกู หนึ่งถึงสามจะรู้ผลไหน หนึ่งถึงสามจะรู้ผลไหน หนึ่งหนึ่ง สอง สอง ยิงเลยครับ เหยียดแม่มเลว หันวอนอนุ่นกู เนี่ยนั่นแหละกูยิงตัวแต่เบลอเบลอ ไอ้ไอ้โตยิงแล้วโต น้องเรียกแม่ในวงเนี่ยไปลงที่มึงตัวเต้าลงผู้โจมานี่มานี่ มาตรงนี้มามามาข้ามานี่ เหยียดแม่มัวนะเดี๋ยวเปีย อีโต๊ะมา กูจะต้องไอ้โต๊ะนะกูตบวิว นั่งตาเฮ้ต่อด้วยกันนี่เรื่องนี้เอานะ มานี่โต๊ะมา บ้าก็ได้หมดแต่แต่ตั้มก้องเบลอเบลอบาบาไอ้รวยไรเนี่ยตะเคเฮีย ไอ้ไอ้ไอ้รวยไร ไม่บอกทุดนู่นกันแล้ว บนหลวงบนไปเลยเปียกเปียกเยี่ยวลูกอ่าเรียบร้อยแล้ว ไอ้แกเรียนแม่มเยี่ยวตั้งบุ้งเลย นายต้องมานี่ เออ แล้วล่วงยิงเฉยล่วงผมนี่แต่ล่วงแต่ยิงให้รวยไรปั้นปลื้มลืนตาคนได้ปรีด เหตุแม่มกลัวไม่อันลืนตาล่วงก็ดูพระดู ตุด เฮ้ย ตุด มายังพันเต ลบมาติงปลาแล้วแล้ว เหตุแม่มโตได้ได้ตึงดูดละกู มายังพันเตมายังพันเตมายังพันเต วิชุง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 วิแต่ตุงวิแต่ตุง รักนัตยารักนัตยาวิสุขรักนัตยา ติดสระเดติดสระเดติดสระเด ติด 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 คือพวกเราเนี่ยอาจารย์เออเป็นปลานป้า หากล้องเลยไม่ได้แล้วก็มาพึ่งอาจารย์อยู่ในวัด อันนี้อาจารย์พิจารณารับผู้เราเข้าวัดด้วย ทำได้ได้เป็นเป็นสัปเหร่อหลวงเลยได้เป็นนะ กูเป้าได้เป็นไม่เหลือง <coughs> อ๋อโบเตอร์ซ้ำคนที่มาโยนในวัดนะลูกครับ หาได้ลูกพอมายิกมาหลาย แต่คนที่พอจะรับเตอร์ตั้งซ้ำคนมาโยนในวัด พออีตามเตอร์ซ้ำคนมาโบสู้มีความรู้เกี่ยวกับธรรมะมั้งไหม ให้พอล่วงตามนี่กับพวกเราตอบได้หมดเออพอล่วงตามมาเลย อาจจะตามไปทีละคนนะนายทองก่อน พุทธังสรณังกัจฉามิคืออะไร เออพุทธังสรณังกัจฉามิคือเรามีพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งครับ โอ้เก่งหันบอกขึ้นเปลี่ยนนุ่งกันหลวง หานายแก้วครับ ตัมมังสรนังกัจจามีคืออะไร มนุษย์เรามีตัมมังเป็นที่พึ่งครับ พึ่งใจลูกตัมมังแทนแมงดาเลยร่วม เฮ้ยทิมน้ำชุบช่องเหมือนนั่นเลย คนเหลืองกันแล้ววัน ตัมมังนี่คือตัมมาอาจารย์ตัมมาคือคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เป็นขี้พึ่งเทพึ่งอ๋อเออ รู้ขี้พึ่งน้อย นายโตครับ สังฆังสรนังกัจจามิคืออะไร สังฆังสรนังกัจจามิหันคือมนุษย์เรามีสังฆังเป็นที่พึ่ง เนี่ยไปพึ่งมันใจสังฆังไว้เก่าได้ร่วม <laughs> เออตามบุลูกกูดูราได้ติดอีตายโหง เราบุลูกกูนั่งไม้งานกับคนคนนอนเขาสังฆังที่รังคอย เสียไม้ดิน มันสบายอุรา สังฆังนี่คือพระสงฆ์นายตัว สังฆังนี่คือพระสงฆ์เออ อ๋อนี่สังฆังกับพระสงฆ์นี่แห่งเดียวกันแห่งเดียวกัน จริงไงครับ ใช่นี่พระสงฆ์มาจำพรรษาที่รังไก่กูไปดู มาจำพรรษาเออกูบนไม่ไปบนไม่ไป นี่กูสีมาบนไปตุดงซองนะ นี่มาปกรถตั้งคุณแข่งซี่นะนี่ปรีดนะ เส้นเล็บแล้วว่านายทองได้นายแก้วใจได้นายโต้พล โบเธอตามคนเนี่ยรัตนาศีลได้ไหม ผมได้ นายแก้วได้ไหมลูกรัตนาศีลผมบอกอาจารย์ตรงๆว่าไม่ได้ เออไม่ได้ก็รับ นายโต้ลูกรัตนาศีลได้ไหม คนเราพอลง คือในพุทธศาสนาตารัตนาศีลมันได้เป็นเรื่องน่าอายที่สุดคนเราเกิดในพระพุทธศาสนาต้องอาราธนาศีลได้ใครที่อาราธนาศีลได้เป็นเรื่องน่าอายที่สุด แสดงว่านายตัวอาราธนาศีลได้ไม่เนี่ยผมยืนอายนี่ครับ ผมนึกว่าได้ เอาถ้าทำเหมือนนายแก้วนายตัวอาราธนาศีลไม่ได้พอจ้างนายต้องนำ ให้ผมนำมายันจ่ายเดียว <laughs> ในที่สุดคุณตั้งสองก็ต้องโปรยซ้อนร้านท้ายผมจนได้ <laughs> อ๋อจากกูโปรยไปลงเตรียมระดูดอ๋อ กูก็โปรยไปลงเตรียมพันลี่น้อยตรงนั้น อ่านายต้องนำลูกนะเออจับบนน้อยไม่ใจนำไปจับปลากัด นำอารัตนาศีลครับหูได้ดังกว่างไอ้จับ เลยจัน เริ่มลูกครับ <coughs> มายังปันเต นั่นแหละ นั่นแหละโอ้ไม่ฟ้องแล้วลูก เออนั่นน่ะฉันว่านั่นแหละคือมันตอกตองแล้ววัน ขึ้นต่อลูกขึ้นต่อขึ้นต่อตอนตอนไหนฉันตอนไหน ไอ้ได้เห็นตัวว่าขึ้นต่อในตอนนั้นไม่ใช่ ขึ้นอาราธนาศีลต่อไม่ใช่ขึ้นลูกต่อ ไอ้ต้องอากวนมันมากควันเลยกูไม่ได้ฟัง นายแก้วนายโต้ครับเอาเริ่มนกครับมายังปันเตมายังปันเตมายังปันเต วิสุงวิสุงวิจุงวิจุงวิเดตุงวิเดตุง รกนัตยะรกนัตยะวิดุคลักเนนายา ติดสระเดติดสระเดติดสระเด นานานาก็ไม่ลุดเนี่ยไม่ลบ ติดปรีดอยู่นะ ตุด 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 ตกแล้วตกแล้วตุดตกแล้วตกแล้วตุด เฮ้ย ตุด มายังพันเต ลบมาติงปลาแล้วแล้ว เหตุแม่มโตได้ได้ตึงดูดละกู มายังพันเตมายังพันเตมายังพันเต วิสุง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 วิเดตุงวิเดตุง รกนัตยะรกนัตยะวิดุคลักนนายา ติดสระเดติดสระเดติดสระเด ติด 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 ติดแหน่งอยู่แล้ว ติดขึ้นไม่รอดแล้ว ติดแม่กูลาก็ไม่ไปแล้ว ติด เฮ้ย เฮ้ย มายังบันทึกวิจุงวิจุงรักนาจะติดผมอีมาอี มายังบันทึกวิจุงวิจุงรักนาติดสนันอีมีนาบุญยโอ้ไม่ใช่นุ่งตรวจน้ำอีมีนาพิษหลบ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  มายังบันทึกวิจุงวิจุงรักนาจากพวกเราเรามาจุมนุมตั้งกุมใจรักสมัครสมาไอ้ไรอะลูก เหตุแม่มขึ้นสมาคีชุมนุม ได้ไหม ได้แต่ว่าละลองหวาเร็ว เอาแต่ไหนตองไม่ได้จะนี่นำก็พอล่วงนำกูนังหน้า เรียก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 กับประยุทธ์ไปที่ เอาคุณประวิตรทำไมจะเป็นหัวหน้าพรรคเหรอไอ้ไร